ลูกฉันหล่อเนาะ
โอ้ขอบคุณมาก
ทอดออกมากับมือ ได้แล้วเนาะอ่ะป่ะเริ่มลูก
ครับผมมา
อะค่ะพูดถึงงานวันนี้ก่อนเลยแล้วกันค่ะนายค่ะมาเดินชมแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับ ได้ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธกาเทียนะครับที่งานสถาปนิก66นะครับซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังมองหา การสร้างบ้านหรือว่าการแต่งบ้านเนี่ยผมอยากให้มาเดินงานนี้มากนะครับแล้วก็อยากให้มาแวะที่บูธของกาเทียดูด้วยนะครับผม คือจะบอกว่ากาเทียเนี่ยเป็นเหมือน one stop service เลยสำหรับผมนะเพราะว่าสมมติว่าถ้าคุณมีห้องเปล่าแล้วคุณรู้สึกว่าอยากแต่งบ้านไม่ต้องไปหาสถาปนิกไม่ต้องไปหาผู้รับเหมาแต่ว่าคุณมาที่นี่เขามีทั้งออกแบบให้แล้วก็มีสร้างให้ด้วยเลยนะครับก็เป็นเหมือน
อืม
one stop service ซึ่งเขาก็มีการันตีอะไรที่ผมคิดว่าเอ้ยน่าสนใจก็ใครที่แต่งบ้านอยู่เนี่ยอยากให้ลองมาเดินดูกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องครัวจะเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าหรือว่าพวกโคมไฟหรือว่าสวิตช์ปลั๊กทุกอย่างเนี่ยกาเทียมีหมดเลยนะครับหรือถ้าใครมาไม่ทันนะครับก็กาเทียตั้งอยู่ที่ CDC นะครับเป็นโชว์รูมใหญ่สามารถไปดูกันได้ด้วยครับผม
แสดงมาที่เดียวคือแบบได้ครบเลย
อ่ะตอบโจทย์นายณภัทรเลย
ใช่ก็ผมก็ชอบสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ววันนี้ผมก็เพิ่งปล่อย YouTube Home Tour เป็น House Update ของผมไปทางช่อง YouTube ของผมนายณภัทร เสียงสุบุญนะครับก็เป็นอะไรที่ผมอินอยู่เลยก็
อืม
happy มากๆที่วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะอ่ะถามถึงเรื่องบ้านเลยละกันเป็นไงบ้างคะตอน
ใช่
อัปเดต
นี้
ครับผม
ถึงไหนแล้วคะ
ก็ประมาณน่าจะใกล้ๆมากๆแล้วแหละกำหนดเดิมที่จะเข้าอยู่เนี่ยคืออีก2เดือนนะครับซึ่ง
เออ
ก็อยากทำให้เสร็จก่อนหน้าฝนด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ ถ้าใครถามว่าอยากรู้เป็นยังไงก็มีอยู่ใน YouTube ที่ผมเพิ่ง on ไปซึ่งจริงๆอ่ะผมมาเจอปัญหาเรื่องความร้อนที่มันแบบร้อนประหลอดแตกแล้วเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
เออ
เรื่องค่าไฟค่าแอร์ในบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนผมก็จะหาวิธีป้องกันอะไรอย่างเงี้ยที่ผมพอจะทราบแล้วก็เนี่ยมาแชร์ให้คนใน
เออ
YouTube ก็
แสดงแสดงว่าเรื่องพลังงานเราจะแบบเต็มที่เลยเหมือนกันถูกไหมคะ
เรื่อง save energy
คือจริงๆความร้อนเนี่ยมันไม่ได้ทำลายร่างกายเราอย่างเดียวมันทำลาย วัสดุในบ้านเราด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงเนี้ยถ้าแบบมีใครที่ศึกษาอยู่ก็อยากให้แบบสิ่งที่ผมได้มาเนี่ยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างก็เลยมาเหมือนทำ YouTube episode นี้ขึ้นมาให้คนได้เห็นบ้านกันด้วยนี่แหละ
เชื่อว่าพอเราทำบ้านเองก็คือได้เรียนรู้อะไรพวกนี้เยอะมากเลย
ใช่ใช่ก็ตั้งแต่ถ่ายละครแค้นทางช่อง3เสร็จที่จะ on เดือน6เนี่ยครับผมก็ ว่างแล้วก็รู้สึกว่าเรามาคุมงานเองที่บ้านเองตลอดเลย
ค่ะอย่างน้องนาย
แล้วสิ่ง
ให้เราว่าวิธีแบบลดค่า
ครับ
เออแล้วก็ประหยัดพลังงานของเรา
ไฟตอนเนี้ยสไตล์นายณภัทรตอนเนี้ยยุคเนี้ย
คร่าว
คือหลายๆคนก็จะนึกถึงแบบเรื่องแผงโซล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีวิธีอีกหลายอย่างมากถ้าสมมติว่า กระจกก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะครับกระจกก็จะมีหลายแบบมากแผ่นเพลทมีลามิเนตมีแบบใส่ฟิล์มตรงกลางซึ่งพวกนี้มันมี cost ที่เรียกว่าเป็นการลงทุนแต่ว่ามันทำให้บ้านเย็นสบายได้แล้วทีเนี้ยในบ้านเราจะรู้สึกว่าไม่ร้อนเท่าเดิม
ๆอ่า
เท่ากับเราประหยัดค่าแอร์ค่าไฟอะไรหลายๆอย่างมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่นจริงๆมันมีอีกมากเลยก็อยากให้ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอามาอยู่ใน YouTube ของผมเยอะๆอย่างเงี้ยก็สนุก
น่าแต่ว่าวันที่สี่ ใกล้วันเกิดเราแล้วบ้านเสร็จไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทัน
ตอนแรก
บ้านเสร็จไม่ทันแถมวันที่วันเกิดตัวเองก็ทำงานอีกด้วย
เออ
สิ่งที่มันยังเหลืออยู่มันคือ
ตั้งใจว่าจะให้เสร็จก่อนวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ก็ทีมงานของผมทุกคนก็คือน่ารักมากทำกันเต็มที่ทุกคนแต่ก็
เออเออ
ด้วยแบบ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องฝนมีเรื่องแบบช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราเข้าใจได้แต่ทุกคนที่สร้างมันผมสร้างบ้านให้ผมเนี่ยก็คือน่ารักมากทุกคนตั้งใจเต็มที่มาก
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออะไรที่แบบใหญ่ๆที่จะต้อง เก็บให้เรียบร้อยไหมก่อนที่จะเลือกซื้อต้นไม้ใหญ่ๆอยู่
ใช่จะบอกว่าเพิ่งไปเลือกซื้อต้นไม้แล้วเป็นอะไรที่
อ่า
happy มากเพราะว่าเหมือนตัวเองก็เหมือน ไม่เคยได้รู้สึกว่าไอ้ต้นไม้สวยอะไรขนาดนี้พอมาดูตอนเนี้ยรู้สึกว่านี่ก็สวยนั่นก็สวยนี่ก็สวย
เห็นเลือกไปหลายต้นเลยต้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
อ่า
ใช่ต้นใหญ่
มูลค่าขนาดนี้ค่ะ
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวก็มี YouTube ออกมาผมตั้งใจทำให้ดูเหมือนกันก็รอดู
อ่า
อ่า
กันใน YouTube นายณภัทร
มีใครแนะนำเรื่องต้นไม้ไหมคะ
มาเนี่ยอ่า
มีหลายคนเลย
เอาไปด้วย
ต้นมีโอ๊กไหมคะ
อ๋อ อะไรนะ
ต้องมีต้นโอ๊กคู่ไหม
นะฮะ
คิดอยู่ว่าอยากมี
เออ
คิดอยู่ว่าอยากมีก็นั่นแหละชอบอะไรที่เป็นพวกกิ่งก้านใบสีเงินอย่างเงี้ยสวย
คือนายอินเรื่องทำบ้านขนาดนี้แล้วเฟิร์นเขาก็ทำด้วยเราก็คือต้องช่วยกันทั้งสองหลังเลยไหมแบบอุ๊ยอันนี้
เออ แนะ
จริงๆ
มันดีนะเลือกแบบ
อืม
ดูกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแสดงความคิดเห็นกันทั้งคู่แล้วก็ตั้งแต่สร้างเราสร้างพร้อมกันเลยตั้งแต่ถ่ายละครสร้อยสบันงาหลายปีแล้วก็มีอะไรก็ส่งให้ดูกันตลอดทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่เฮ้ยอันนี้ว่าไงมันวางมุมนี้เหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นบ้านแฝดเลยสิฮะ
บ้าน
ไม่แฟร์คนละแบบ
เหมือนกัน
คนละแบบ
แบบว่าแค่อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ว่าดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบ้าน
อ๋อ
แชร์กัน
ฉันก็มีบ้านเธอก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออแชร์กัน
ใช่ใช่ก็โอ้แต่เราไม่ได้บัฟกันเราช่วยกันบ้านเขา
อ่า
อ่า
ก็น้ำพักน้ำแรงเขาแล้วก็เขาตั้งใจสร้างมากๆในสิ่งที่ชอบบ้านผมก็ตั้งใจสร้างในสิ่งที่ชอบอะไรก็น้ำพักน้ำแรงกันแต่ก็สนับสนุน ทุกๆอย่างที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขเนี่ยครับแล้วก็
เสร็จพร้อมกันไหมคะ
ของเฟิร์นเขาอยู่เลยครับของผมยังไม่ได้อยู่
อยาก
ของเฟิร์นก็มีในรายการเฟิร์นโซนครับเข้าไปดูได้
อ่า
home tour ล่าสุดของเขา
ขายเก่ ง
จะบอกว่าเป็น30นาทีที่คุ้มค่ามากเพราะเฟิร์นเขาอธิบายดีมากเลยแนะนำ
อ่า
ดูต้องการ
ว่าให้
เราดูจบ
ยอดวิวทั้งสองช่องเลยนะฮะ
อะไรนะ
ดูต้องการยอดวิวทั้งสองช่องเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าว่าจะขอไปขึ้นโฆษณาช่องเขาแล้วว่าดูเสร็จแล้วให้มาช่องผม
อ่า
เอาต้นไม้ไปแล้วแล้วต้นรักล่ะคะ
ครับผม
โอ้ย
ก็ดีครับก็ดีเรื่อยๆวันที่8มีงานคู่ด้วยครับผม
อ่า
งานคู่ครั้งแรก
แน่เลยบอกเองเลย
ใครอีกแล้วใครอีกแล้ว
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมนายตื่นเต้นไหมออกงาน
เออ
ตื่นเต้นไหมจะออกงานคู่ครั้งแรก
ครั้งแรกเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแค่เห็นชิ้นงานที่เราออกมาก็อันนี้ เห็นชิ้นงานที่ออกมาเราก็ตื่นเต้นแล้วแหละก็รอดูว่าแบบเฮ้ย feedback เป็นไงเพราะเราก็ตั้งใจกันทำงานทั้งคู่อย่างเงี้ย
มันเป็นซีนเปิดตัวไหมคะแบบหวานๆหรือว่ายังไงเอ่ยคะ
เออ
รอดูวันที่8ครับ
จะมีคำตอบเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไร <laughs> ไม่มีครับไม่รู้เหมือนกันให้เป็นธรรมชาติไปแล้วกัน
อ่า
เปิดสินค้าหรือว่าเปิดตัวค่ะ
เปิดสินค้าครับ เปิดสินค้าครับเปิดสินค้าครับวันที่ 8ครับ
แล้วมันจะมีเปิดตัวด้วยไหมวันนั้น
ล่าสุดไป
ก็เป็นครั้งแรกที่เราออกงานคู่กัน
จะเขินไหมอ่ะ เพราะปกติแค่พูดถึงก็เขินแล้วแต่อันนี้ไปเจอ
เออเจอคู่กันอะไรเงี้ย
แซวกันอะไรอย่างเงี้ย
เดาว่าก็ต้อง อาจจะต้องมีอะไรมั้งแต่ก็รอดูวันที่8แล้วกันครับ
อ่า
นายจะเสียทรงไหมคะถ้าเจอแซวอะไรอย่างเงี้ย
ทรงอย่างแบดเหรอ
เออ
ผมรู้ว่าคนเนี้ยเขาจะเก๊กแต่ก็ เราก็สนุกสนุกขำๆครับก็เป็นงานที่พวกเราตั้งใจกันทำกันทั้งคู่เพราะว่าตอนถ่ายก็คือแบบทุกคนแชร์ไอเดียแชร์นู่นแล้วอยากทำออกมาให้ดีที่สุดก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นงานที่พวกเราตั้งใจกันมากเลยครับ
อืม
ครับผม
ล่าสุดไปบอลคุณพ่อ
ใช่ครับก็วันเกิดคุณพ่ออ๋อขอแก้ไขนิดนึงครับคุณพ่อเขา59ครับ59ขวบครับ
อ่า
อืม
ครั้งที่แล้วผมบอก60ใช่ก็ เขาก็เป็นครอบครัวที่น่ารักครับก็แสดงความยินดีก็ส่งผลไม้ไปให้คุณพ่อ
สรุปมา
ผลไม้
ก็แซว ว่าลูกเคย
อะไรนะ
คน
แซว
คน
แซว
ว่า
แซว รู้สึกยังไง
ก็
เขายกตำแหน่งให้
ก็ดีใจ อะไรนะ
เขายกตำแหน่งให้อย่างนี้เขิน
เออ
ก็ฟัง ก็เป็นถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะขอบคุณมากที่ติดตามพวกเรา
จากเมื่อก่อนมันเป็นแค่สถานะเพื่อนกันแต่ตอนนี้เป็นแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเวลา
อ่ะ
อ่
ไม่บอกว่าเป็นแฟ
เฮ้ย ยังไม่
น
อ่ะเป็นคนกำลังจีบอยู่
ครับ
จีบตลอดไป
ยังทำคะแนนอยู่เรื่อยๆครับทำทุกวันครับ
อ่า
เวลาไปอวยพรคุณพ่อเขาเนี่ยมัน
ฟิลมันแตกต่างไหมเออ
เก่งมันแบบมันแตก
ไม่นะไม่นะรู้สึกเหมือนเดิมเลยก็เราก็ผมก็เป็นเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกเก่งสบายๆครับ
อ่า
ไม่มีแบบว่าฝากฝังดูแล ลูกพ่อด้วยอะไรเงี้ยพ่อไม่ได้บอกแบบนี้
ไม่มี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 
อย่างช่วงแรกๆคุณพ่อแบบว่าเขาห่วงไหมห่วงลูกสาวไหมก็ลูกสาวคนเดียวอะไรเงี้ย
เออ ผมเชื่อว่าไม่จะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนรักลูกสาวรักลูกตัวเองรัก มีความรักมีความเจตนาดีกับลูกตัวเองมาตลอดแน่นอนไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเฟิร์นผมว่าทุกคนเป็นเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
พ่อห่วงนายมากกว่าพี่ว่า
นะ
แบบว่าเฟิร์นชอบแกล้งไง
อ๋อ <laughs> ใช่ใช่ก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาขำๆสนุกสนุก
อ่ะถามถึงเรื่องทริปเที่ยวนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าแบบต่างแบบพากันไปบ่อยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
อ่า
จริงๆแล้วมีการนัดกันยังไงบ้างมันต้องแผน
อ๋อ คือจริงๆ
คนก็ถ่าย
ส่วนใหญ่เรานานๆเจอกันที แล้วก็ทำงานทุกวันทั้งคู่อย่างเงี้ยก็เวลาว่างก็แวะไปเจอกันกินข้าวกันอะไรเป็นปกติอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ อืม
แล้วเรียกว่าเวลาคนถ่ายมาลงอย่างเงี้ยเรา รู้สึกกดดันไหมแบบเออต้องระวังตัวหรืออะไร
อ๋อไม่นะ ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีอะไรต้องปิดบังอะไรก็ สบายๆทั้งผมแล้วก็เฟิร์นครับก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนแบบ เหมือนให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่แล้วกัน ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่ารักขอบคุณมาก
ไปรู้ใช่ไหมว่าเวลาเราไปไหนด้วยกันเนี่ยจะมีคนแอบถ่าย
อืม
ๆไม่ได้คิดไม่ได้คิด
อืมแต่ว่ารูปที่ออกมามันก็ยังคงเป็นรูปเดี่ยวที่ต่างคนต่างถ่ายให้กันอยู่
อ๋อรูปที่ผมลง
ใช่
ผมสอนเขาถ่ายรูป <laughs> ใช่ผมสอนเขาถ่ายรูปซึ่งเก่งนะเก่งเก่งขึ้นเรื่อยๆก็ยังมีเบลออยู่
อ๋อเหรอ
หลาย
<laughs>
<laughs>
คน
เก่งครับเก่งครับ
เบอร์ว่ารักแถวหรือเปล่าคะ
โอ้
เก่งครับเก่ง
หลายคนแซวบอกว่ารูปคู่สไตล์ไหนก็คือผลัดกันถ่ายแล้วก็ลงเวลาไล่ๆกันใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้คิดนะ เราไม่ได้คิดแต่ก็
ไม่ได้นัดไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดไม่ได้อะไรไม่เราไม่เคยนัดไม่อะไรอยู่แล้ว ก็ ลงไว้เป็นความทรงจำรู้สึกว่าอยากลงอะไรก็เป็นรูปที่มีค่า
แต่จริงๆแล้วมีรูปคู่เลยไหมแบบคู่จริงๆอะเซลฟี่กันสองคนอะไรเงี้ย
เออมีถ่ายไว้ไหมแต่ยังไม่ได้ลงอย่างเงี้ย
วันที่8เรามีงานนะ
เอ้ย
มากมาก
วันที่8เรามีงานคู่กันครั้งแรกครับ
อ่ะโอเค
ได้ครับ
โอเคนะโอเคนะโอเคคร
ขอบคุณมากครับ ขอับคุณครับ
บ นายพี่ต่อนะ นายเดี๋ยวอยู่รูปนึงลูก โอเคได้แล้วลูก
ได้ครับ
นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ